บทที่ สามสิบห้า สัตว์เลี้ยง ครึ่งเดือนต่อมา ณ หอคอยหงชาในเมืองแห่งความพินาศ กระแสการค้ายังดำเนินต่อไปอย่างไม่รู้จบ และผู้คนมากมายต่างเข้ามาและออกไป สามวันที่ผ่านมาศาลาไปอยู่ระงับการขายยารวบรวมพลังวิญญาณ ดังนั้นอุปทานของยาเซิงหยวนในหอคอยหงชาจึงมีมากจนถึงขั้นขาดแคลน ซึ่งพวกเขาก็ประกาศออกไปว่าอาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุที่ปฏิบัติงานนั้นป่วย แต่หลินตารู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงนั้นก็คือการขาดยาวิญญาณ ศาลาไปอยู่ในตอนนี้ไม่สามารถผลิตยารวบรวมพลังวิญญาณได้ ตามที่คิดไว้จริงๆเจ้าของร้านของเรามีหนทางจัดการเสมอ หลินตาถอนหายใจ เพียงแค่แย่งซื้อยาวิญญาณเพียงสองชนิดเท่านั้น พวกเขาก็สามารถตัดคู่แข่งที่ขายยารวบรวมพลังวิญญาณออกไปได้อย่างง่ายดาย พวกเขาจะเอาอะไรมาต่อสู้กับหอคอยหงชาของพวกเราได้เล่า หลินตาคิดอย่างพึงพอใจ ท่านขอรับ ข้าได้รับข่าวสารมาว่าวันนี้มีผู้คนจำนวนมากกำลังไปที่ศาลาไปอยู่ขอรับ คนงานชายคนหนึ่งรีบเข้ามากระซิบ หลินตาขมวดคิ้วหลังจากได้ยินข่าวมียาวิญญาณใหม่ในศาลาไปอยู่งั้นหรือ ไปตรวจสอบหาสมุนไพรวิญญาณที่ศาลาไปอยู่ซื้อมาเมื่อเร็วๆนี้สิ หลินตาสั่งให้คนไปตรวจสอบ ทว่าศาลาไปอยู่นั้นไม่ได้ซื้อสมุนไพรวิญญาณใดๆเลยเป็นเวลาเกือบครึ่งเดือน อะไรนะ หลินตารู้สึกประหลาดใจพวกเขาไม่ได้ซื้อสมุนไพรวิญญาณใดๆเลยงั้นหรือ ท่านต้องการให้ข้าตรวจสอบเพิ่มเติมหรือไม่ คนงานชายคนนั้นถามต่อ หลินตาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นสีหน้าของนางก็เปลี่ยนเป็นดุร้าย ไม่ต้องข้าจะไปดูด้วยตัวเองว่าพวกศาลาไปอยู่กำลังทำอะไรกัน เมื่อหลินตามาถึงประตูศาลาไปอยู่นางก็พบว่าสถานที่แห่งนั้นมีผู้คนมุงอยู่ล้อมรอบ ผู้คนจำนวนมากต่างก็ถือใบปลิวโฆษณาเกี่ยวกับศาลาไปอยู่ไว้ในมือ ติดต่อศาลาไปอยู่เพื่อฝึกฝนสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุด บนกระดาษแผ่นนั้นมีลวดลายตกแต่งและตัวหนังสือแสนน่ารัก ดูเหมือนว่าที่มีผู้คนมากมายรวมตัวกันที่นี่ เพราะในช่วงนี้ศาลาไปอยู่ได้ส่งใบปลิวโฆษณาประเภทนี้ออกไปทั่วและมันก็ดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้มาที่แห่งนี้ พ่อแม่และผู้ปกครองเด็กจำนวนมากมาที่นี่พร้อมกับพาลูกๆมาด้วย แค่ชายหนุ่มที่มีผมสีเงินเดินออกจากประตูของศาลาไปอยู่เขาแต่งตัวดูดีและยิ้มให้กับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ศาลาไปอยู่ ข้าจะไม่พูดเรื่องไร้สาระ เพราะงั้นขอเริ่มการขายเลยก็แล้วกันวันนี้ข้าอยากจะแนะนำพวกเจ้ารู้ว่าศาลาไปอยู่ของเราได้เปิดรับการอบรมพิเศษสำหรับสัตว์วิญญาณเพื่อช่วยการเจริญเติบโตของเด็ก กลุ่มสัตว์วิญญาณค่อยๆเดินออกมาจากศาลาไปอยู่ พวกมันประกอบไปด้วยกระต่ายแห่งแดนสาบสูญสุนัขชาชี นกกางเขนทรายและหนูชางชาง ลั่วอูใช้เวลานานในการสังเคราะห์สัตว์วิญญาณเหล่านี้ ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงสูญเสียสัตว์วิญญาณระดับทองแดงจำนวนมาก และบางทีก็ต้องเสียสัตว์วิญญาณระดับเงินราคาถูกไปด้วยเช่นกัน นั่นก็เพราะต้นกำเนิดของสุนัขชาชีนั้นแข็งแกร่ง หากใช้สัตว์วิญญาณในระดับทองแดงผสมเข้าไปมันจะไม่เพียงพอเขาจึงสูญเสียสัตว์วิญญาณระดับเงินไปบางส่วน เพื่อให้พวกมันเชื่อง และนอกจากนี้ด้วยการใช้พลังวิญญาณมหาศาลเขาก็สามารถสังเคราะห์สุนัขชาชีระดับจ่าฝูงกับสุนัขชาชีปกติด้วยกันได้ อย่ามาล้อเล่นหน้า คนบางคนในฝูงชนตะโกนด้วยความไม่พอใจ เจ้าของศาลาป่าอยู่ท่านให้พวกเราคาดหวังมานานกว่าสิบวันดึงดูด พวกเราแล้วบอกกับพวกเราว่า ท่านจะขายสัตว์วิญญาณขยะเหล่านี้ให้พวกเรานี่นะ ข้าก็อุตส่าห์คิดว่าจะมีสัตว์วิญญาณหายากที่ไหน ได้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ท่านทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ พวกสัตว์วิญญาณเหล่านี้ มันไม่ใช่สัตว์วิญญาณที่จะเอามาให้เด็กเลี้ยงได้เลย คุณพ่อคนหนึ่งพูดด้วยความโกรธเห็นได้ชัดว่าเขาเสียเวลาไปอย่างมากในการเลือกสัตว์เลี้ยงให้กับลูกๆของเขา ใครเล่าจะกล้าเลี้ยงสุนัขชาชีเป็นสัตว์เลี้ยง พวกมันโง่พอที่จะโจมตีเจ้านายของตัวเอง แถมพวกมันยังมีอายุขัยที่สั้นอีก นกกางเขนทรายก็ละเอียดอ่อนเอาใจยากเกินไป กระต่ายแห่งแดนสาบสูญก็ตื่นคนเกินไป แล้วดูราคาที่ศาลาป่าอยู่ของท่านขายสิทธิ์ หนึ่งพัน หินวิญญาณสำหรับกระต่ายแห่งแดนสาบสูญ หนึ่งพันห้าร้อย หินวิญญาณสำหรับสุนัขชาชี สองพันห้าร้อย สำหรับนกกางเขนทราย และ สองพัน สำหรับหนูช้างช้าง ในขณะที่ทุกคนกำลังพูดอยู่นั้น ลั่วอู่ก็ได้ขอให้คนงานเอาป้ายราคาขึ้นมา บ้าไปแล้ว ข้าไม่เคยได้ยินราคาที่เลวร้ายเท่านี้มาก่อนเลย สองพัน หินวิญญาณสามารถซื้อสัตว์วิญญาณระดับเงินได้เลยนะแล้ว ทำไมข้าต้องเสียมันเพื่อซื้อสัตว์วิญญาณระดับทองแดง ข้าอุตส่าห์คิดว่าศาลาป่าอยู่เป็นร้านค้าที่ดี แต่ข้าไม่ได้คาดว่ามันจะได้ใจพอมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นมาเพียงเล็กน้อยได้ขนาดนี้ ทุกคนต่างก็ตั้งคำถามและเข้าใจในทางที่ผิด มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ไม่เข้าร่วมกลุ่มผู้สงสัยติเตียน อาจเป็นเพราะเหตุการณ์แมงป่องทรายและยารวบรวมวิญญาณในอดีตทำให้พวกเขาเสียหน้า ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจดูสถานการณ์ไปเงียบๆก่อน ลั่วอูพูดเบาๆ ดูเหมือนว่าทุกคนต่างก็เคลือบแคลงในทักษะการปรับแต่งวิญญาณของข้าสินะ แต่มันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว ด้วยที่สัตว์วิญญาณเหล่านี้มีค่ามากกว่าที่ข้าเขียนไว้บนใบราคา ผู้คนมองดูลั่วอูราวกับว่าพวกเขากำลังดูตัวตลกแสดงท่าทางให้หัวเราะออกมา เขากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ และแล้วคนที่มาพร้อมกับเจตนาร้ายก็ปรากฏออกมา หลินตาที่เบียดเสียดฝูงชนเข้ามายืนดูพอนางได้ยินคำพูดของลั่วอู นางก็กล่าวอย่างเย้ยหยัน เจ้านี่เป็นคนบ้าแน่นอนแม้ว่าเจ้าจะสามารถทำให้สัตว์วิญญาณเหล่านี้เรียนรู้ทักษะก้าวพริบตาได้ มันก็ยังไม่คุ้มกับราคา การที่ศาลาป่าอยู่สามารถฝึกฝนแมงป่องทรายให้ใช้ทักษะก้าวพริบตาได้นั้น มันไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแล้ว แต่หลายคนก็เชื่อว่าศาลาป่าอยู่ทำได้แค่ให้แมงป่องทรายเรียนรู้ทักษะก้าวพริบตาเท่านั้น ไม่ใช่สำหรับสัตว์วิญญาณตัวอื่นๆ ด้วยไม่อย่างนั้นมันก็จะดูปฏิวัติหลักการจนเกินไป ลั่วอู่ไม่คิดจะเสียเวลาแก้ไขความเข้าใจผิดของทุกคนเขาคิดว่ามันสำคัญมากที่จะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้เขายังมีความสามารถในการป้องกันตนเองไม่เพียงพอ ดูเหมือนว่าทุกคนจะยังไม่เชื่อข้าสินะ ลั่วอู่พูดอย่างใจเย็น ใบหน้าฝูงชนเริ่มจะร้อนรนอดทนไม่ไหว หากไม่มีจุดเปลี่ยนอะไรน่าตื่นตาตื่นใจพวกเขาก็จะเดินกลับไป ฝูงชนที่รวมตัวกันดูเหมือนจะค่อยๆหายไปทีละนิด ดูกระต่ายแห่งแดนสาบสูญพวกนี้สิ ดวงตาของเด็กชายคนหนึ่งเบิกกว้างและเขาร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ สายตาของทุกคนมองไปที่ตรงนั้น ริมฝีปากของลั่วอู่ยกขึ้นเล็กน้อยนิ้วของเขาแตะที่ตะขอเบาๆเพื่อปล่อยกระต่ายกลุ่มหนึ่ง ที่น่ารักและมีชีวิตชีวากระโดดออกจากกรงทีละตัว พวกมันมองไปรอบๆกระดิกหูที่มีขนยาวและกระโดดโลดเล่นอย่างมีสุข ผู้คนที่มุงอยู่ประหลาดใจมาก พวกเขาแปลกใจที่กระต่ายแห่งแดนสาบสูญเหล่านี้ไม่ได้เอาแต่นอนหลบอยู่ในกรงแต่ที่เห็นในตอนนี้พวกมันกลับออกมากระโดดโลดเต้นอยู่ต่อหน้าผู้คนได้อย่างสบายๆกระต่ายแห่งแดนสาบสูญพวกนี้ไม่ตื่นคนได้อย่างไรกัน มาสิมาตรงนี้หน่อยลั่วอู่สั่ง พอได้ยินดังนั้นเหล่ากระต่ายแห่งแดนสาบสูญก็เดินเรียงกันแล้วมาหยุดอย่างเป็นระเบียบเบื้องหน้าของลั่วอู่ ดีมากลั่วอู่ลูบหัวกระต่ายแต่ละตัวเบาๆเอาละต่อไปต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมานั้น เหมือนกับการพลิกแผ่นดินอย่างไรอย่างนั้น ฝูงชนต่างตกตะลึง ดวงตาของหลินตาเหมือนจะหลุดออกจากเบ้าเมื่อเห็นว่ากระต่ายแห่งแดนสาบสูญอยู่ใกล้กับผู้คนมากแค่ไหน ทุกคนต่างก็รู้ว่ากระต่ายแห่งแดนสาบสูญสาบสูญนั้นเหมาะที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะมันอ่อนโยนและน่ารักอีกทั้งยังไม่ก้าวร้าวแต่มันก็ขี้อายเกินกว่าที่จะเข้าใกล้ชิดกับผู้คนได้ หลายคนพยายามฝึกฝนกระต่ายแห่งแดนสาบสูญให้ไม่ตื่นคน แต่พวกเขาต่างก็ล้มเหลวโดยไม่มีข้อยกเว้น และแน่นอนผู้ปรับแต่งที่ทรงพลังคงจะยอมทำสิ่งใดๆซ้ำและน่าเบื่อ หอคอยหงชาเองก็เช่นกันพวกเขาได้ลองพยายามแล้วแต่ก็ล้มเหลวหลินตาไม่คิดเลยว่าคนที่จะทำมันได้สำเร็จคือศาลาไปอยู่ แม่กระต่ายน้อยพวกนั้นน่ารักจังเด็กๆหลายคนกระซิบบอกกับพ่อแม่ แต่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ยังคงไม่แยแสหรือทำเป็นไม่สนใจกับคำอ้อนวอนกึ่งขอให้ซื้อนั้น ล้อกันเล่นหน้ากระต่ายตัวหนึ่งมีราคาตั้ง หนึ่งพัน หินวิญญาณเลยนะ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้หญิงบางคนก็เหมือนจะถูกกระตุ้นให้ซื้อพวกนางไม่อาจต่อต้านสิ่งมีชีวิตที่น่ารักนี้ได้แต่มันก็แพงเกินไป ซึ่งลั่วอู่ก็ไม่ได้รีบร้อนมู่เถา เอามันออกมา คนงานชายนำหินขนาดเท่ากับตัวกระต่ายแห่งแดนสาบสูญออกมา เขาเอาสิ่งนี้ออกมาทำไม จากนั้นคำพูดที่ออกมาจากปากของลั่วอูก็ทำให้ทุกคนตกใจ พุ่งชน ลั่วอูสั่งให้กระต่ายแห่งแดนสาบสูญพุ่งชนก้อนหิน